สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ป้านุชก็จะมาทำคลิป ปลูกลูกพรุนนะคะทุกคนต้นพรุนนะป้านุชได้ซื้อต้นพรุนมา อยู่2ต้นนะคะทุกคน พรุนเหมือนกับ ลูกพรุนเหมือนกับที่สวีเดนเลยนะทุกคนแต่ต้นป้านุชไม่รู้จักไงทุกคนค่ะ ก็เลยเนี่ยฝรั่งก็สั่งมาเนาะ นี่ ป้านุช search เข้าไปดูใน Lazada นะ ก็เอามาไว้เป็นอาทิตย์แล้วนะกำลังแตกทุกคนค่ะ เป็นลูกพรุนลูกแดงๆอ่ะ สุกมาแล้วลูกแดงๆดำๆอ่ะทุกคน ป้านุชเรียกลูกพรุนเนาะ แบบกลมๆอ่ะแต่ไม่ลูกแหลมนะไม่เหลืองนะ เดี๋ยวก็ จะพาไปปลูกเลยนะคะทุกคนค่ะ ที่หลังบ้านนะนี่ ที่หลังบ้านป้านุชนะทุกคนนี่ป้านุชจะทำให้ดู <coughs> ตรงนี้ก็เป็นหลังบ้านไงทุกคน เคยทำคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วนะทุกคนจ๋า นี่นะ นี่เคยทำให้เพื่อนๆดูแล้วเนาะ <coughs> เดี๋ยวก็จะพาไปปลูกเลยนะคะทุกคนค่ะตามมาชมต่อนะคะ ตรงนี้นะคะทุกคนค่ะ ป้านุชขุดแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวป้านุชจะปลูกคู่กันเนาะแต่ให้ห่างกันสักคืบ เผื่อต้นไหนตายก็จะได้อยู่อีกต้นหนึ่งนะทุกคน นี่เลยป้านุชทำ ติดสปริงเกอร์คู่เลย เขาจะได้เป็น เดี๋ยวป้านุชก็จะเอามาปลูกเลยนะคะ2ต้น นี่ไง โอ้ thank you แต่โอ้ยนี่นะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวป้านุชก็จะปลูกเลยนะคะเดี๋ยวเอาดินรองก่อนนะทุกคน รองพื้นก่อน ต้นพุนนะทุกคนตอนนี้ป้านุชเอาดินลงเหนื่อยทุกคน เอาดินรองพื้นนะคะทุกคนขา แล้ว ก็จะเอา ต้น พรุนม่อนนะคะทุกคนพรุนเนาะลูกต้นพรุนม่อนอะ ต้นพรุน ก็จะเอาลงปลูกคู่กันนะคะทุกคนจ๋าตรงนี้ถุงหนึ่งตรงนี้ถุงเนาะ ทุกคน เผื่อถุงไหนตายถุงไหนเป็นนะคะ แต่เราต้องเอาถุงออกก่อนนะคะทุกคนขาดูหน้าตาต้นพุนนะนี่ ลังสั่งลาซาด้าได้นะทุกคนเนี่ย ไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่ว่า ป้านุชสั่งมาจากลาซาด้านะทุกคน แล้วก็จะปลูกกันเลยจ้า นี่นะคะทุกคน ป้านุชเอาออกมารากเขากำลังเดินเนาะทุกคนจ๋า ตามข้างล่างนี่เลยนะ รากกำลังแตกทุกคนเนี่ยดูเนี่ย แตกออกแล้วนี่หน่อยๆเนาะ ป้านุชคิดว่านะไม่ใช่หญ้านะ <laughs> เดี๋ยวเอามาไว้ตรงนี้อีกที่หนึ่งทุกคนจ๋าเดี๋ยวปลูกเสร็จป้านุชจะทำคลิปให้ดูอีกนะจ๊ะ
เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ
แฟนช่วย ปลูก ต้นพุนนะคะทุกคนเสร็จแล้วเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะติดสปริงเกอร์ด้วยทุกคน เผื่อเขาจะรอดตายนะทุกคนจ๋า นะคะ ต้นพุน ป้านุชชอบกินไงทุกคนอร่อยมากพุนเนี่ย ผลไม้เยี่ยมยอดเลยนะทุกคน แต่อันนี้เขาเรียกว่าต้นพุน ดอยนะทุกคนป้านุชก็ไม่รู้เนาะจะเหมือน ต้นพุน ลูกพุนที่ สวีเดนหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าก็ค่อยดูต่อเนาะทุกคนจ๋าป้านุชก็จะทำคลิป ให้ดูชมต่อเนื่องนะคะทุกคนถ้าเขาติดลูกก็จะทำให้คลิปให้ดูอีกเนาะทุกคนจ๋า ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายนะคะ